ก็สวัสดีครับอยู่กับ Hon Reborn นะครับ คลิปนี้ก็มารีวิว Hon Reborn เรา preview ไปแล้ว preview คือให้ดูผ่านๆอันนี้คือแบบเป็นรีวิวเป็นแบบสอนอะไรต่างๆว่าอันไหนคืออะไรนะครับ อาจจะมีการตั้งค่าการเปลี่ยนอวตารอะไรประมาณนี้ ก็คือใครที่กำลังจะเข้ามาเล่นใหม่ หรือใครที่กำลังจะเล่นเนี่ย ดูไว้ก่อนจะได้รู้ว่าส่วนไหนคืออะไรบ้างนะครับ บางคนอาจจะแบบงงอะไรอย่างนี้ อันนี้คือหน้าตา interface นะครับอันแรกก็คือเป็นฮีโร่กับไอเทมไม่มีอะไรนะครับ อันที่ 2 ยังไม่มา อันที่ 3เนี่ยก็จะเป็นปิงโกะนะครับ ปิงโกะเนี่ยถ้าเราชนะจะได้สุ่ม 2 อันมั้ง ถ้าแพ้ได้อันหนึ่ง ก็คือสุ่มเนี่ยก็จะมีอวตารนะครับ ถ้าสุ่มได้ตั๋ว ตั๋วเนี้ยเราสามารถไปซื้อไอเทมได้นะครับ เดี๋ยวไปลองซื้อลองเช่าให้ดูนะครับสำหรับ Hon อันเก่าเนี่ยอวตารมันจะไม่มีซ้ำเลยนะครับ ส่วนอันใหม่เนี่ยมันมีซ้ำนะ เราต้องไปดูหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับจะบอกว่าเรามีไอเทมอะไรบ้างนะครับ ซึ่งมันมีซ้ำใน Hon ใหม่เนี่ย เราสามารถไปส่งให้เพื่อนได้ไป trade ได้ไปขายได้ คือระบบยังไม่มาไงผมไม่แน่ใจว่าถ้าสมมุติว่าเราตั้งขายเนี่ย ขายเป็นเงินในเกม แล้วไปซื้อในเกมต่ออีกที หรือว่าขายเป็นเงินจริง หรือว่าขายเป็นเงินในเกมแล้วสามารถถอนจากระบบได้ อันนี้ยังไม่รู้นะครับ แต่เทรดขายนอกอันนี้ผมว่าน่าจะได้ สมมุติว่าถ้าเราส่งให้เพื่อนได้แปลว่าเราขายข้างนอกได้ สมมติผมได้ตัวนี้มาผมโพสต์ขาย500บาท ใครซื้อมาผมส่งให้แล้วก็จ่ายข้างนอกอะไรเงี้ย อันนี้ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะครับ ก็คือต้องรอระบบมา แต่ว่านั่นแหละครับ สามารถส่งให้เพื่อนได้อย่างแน่นอน เทรดได้ขายได้นะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นระบบอวตารไม่ใช่เฉพาะอวตารนะ Ward Announcer หรืออะไรก็ตามครับ น่าจะแบบส่งได้หมดนะครับ แล้วก็อะไร อันนี้ตั้งค่าเดี๋ยวไปดูในเกมนะครับ replay replay เนี่ยตอนนี้ถ้าใครอยากโหลด replay นะครับ ต้องไปโหลดที่ในเว็บไซต์นะครับ ซึ่งไปดูเคโทสอนก็ได้พิมพ์วิธีดู replay Hon Reborn นะครับดูในเว็บไซต์นะครับ ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับ อันนี้ก็เป็นช่องแชทนะครับด้านบนนะครับเป็นโปรไฟล์ครับ นี่โปรไฟล์ใครวะไอ้เหี้ย <laughs> ไม่ใช่ ID ผมนะID ผมแต่ขึ้นเป็นโปรไฟล์ใครไม่รู้นะครับ นี่ครับก็จะบอกประวัติอะไรต่างๆนะโอเค ไปเริ่มต้นนะครับ นี่กดเล่นตอนนี้มันจะเข้ามาสู่หน้านี้เนี่ย หน้านี้เนี่ยอาจจะงงนะครับ ก็คือมันจะไม่มีโหมดให้เลือกนะครับ CM หรือ normal จะมีโหมดเดียวเลย แล้วก็ให้เลือกแผนที่เอานะครับ ว่า 3 ทางหรือ mid wall อันนี้ก็สมดุลครับ ไปทางขวาก็คือแต้มจะห่างไม่เยอะ แต่อาจจะรอนานถ้าคนน้อย ไปทางซ้ายแต้มอาจจะห่างเยอะนะครับ แต่ว่าจับคู่ไวนะครับ ก็กลางๆก็ไม่นานนะ ถ้าคนเล่นเยอะนะครับ แล้วก็เลือกประเทศเอานะครับ ถ้าเลือกไทยก็จะไม่ปิง ก็ติ๊กไทยอย่างเดียวก็ได้นะครับ หรือทั้งคู่ก็ได้มาอยู่ที่ว่าจับอะไรก่อน ถ้าเราเล่น3ทางก็แค่ฟีนิกซ์อันนี้ก็เชิญเพื่อนอะไรปกตินะครับ อ่ะมาด้านซ้ายนี่ครับสำคัญแล้วนะครับ การแบนก็ฮีโร่ที่แบบเราอยากจะแบน1 2 3 4ส่วนตำแหน่งนี่แหละสำคัญแล้วนะครับตำแหน่งก็คือเราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากเล่นตำแหน่งไหนก่อนนะครับ คือแล้วแต่สมมติคุณชอบเล่น carry คุณก็อาจจะเอา carry ไว้บนว่า ชอบเล่น carry หรือเป็น sup หรืออะไรเงี้ยนะครับ ถามว่ามันส่งผลยังไงในเกมนะครับ อันนี้ผม สมมุตินะครับ สมมติว่าในการจับคู่เนี่ยนะครับ มีคนจับคู่ carry tank ป่าอะไรเงี้ย แล้วเหมือนสล็อตช่องหนึ่งเนี่ย มันขาดตำแหน่ง support ถ้าเราเอา support ไว้ช่องแรกเนี่ย เราอ่ะก็จะถูกจัดเข้าไปเล่นก่อนนะครับถ้าสมมติว่ามีคนรอผมรอเนี่ย ผมเล่น sup นะครับ ผมเลือกอันดับหนึ่งเป็น sup และอีกคนหนึ่งที่รอเลือกcarry เป็นอันดับหนึ่งนะครับ แล้วทีมมันแบบจัดเซตมาเอ้ยไอ้นู่น carry มี carry 2ผมมี support ที่อยู่เบอร์หนึ่งนะครับ แน่นอนผมก็ต้องถูกให้เข้าไปเล่นก่อน เพราะว่าผมเป็นตำแหน่งที่คนขาดนึกภาพปะเออนะครับ แต่ว่า เวลาเข้าไปในเกมแล้วเนี่ยนะครับ มันก็จะบอกว่าเราเนี่ยได้เลือกตำแหน่งอะไรนะครับ แต่ว่าเขาไม่ได้บังคับให้เราเล่นตามตำแหน่งนั้นนะ หมายถึงอันนี้เป็น support หลัก สมมุติว่าผมเข้าไปในเกมปุ๊บ ผมได้ตำแหน่งที่เลือกเนี่ยเป็น support ผมไม่ต้องเล่นตัว sup ก็ได้ ผมไปเล่น carry เล่นแทงอะไรก็ได้ มันสามารถทำอย่างนั้นได้นะ แต่ควรทำไหมอันเนี้ยมันก็อาจจะไม่ควร เพราะว่าตำแหน่งมัน fix มาแล้ว สมมุติว่าเขาจัดมาว่าเออไอให้เซตแบบ เดี๋ยวดูใน replay ขึ้นไหม ดูอะไรอ่ะดูสถิติ หรือดูอะไร ลองดูให้ดูตัวอย่างก็ได้นะครับ คือเขาจะแบบจัดมาแล้วอ่ะ ถ้าเราเล่นไม่ตรงเนี่ย มันอาจจะตำแหน่งทับกัน carry เยอะ carry 2ตัว3ตัวอะไรเงี้ยนะครับ ก็คือเล่นให้ตรงที่เราสุ่มมา มันก็จะเป็นผลดีต่อรูปเกมมาง่ายๆ เออ แต่ก็แบบคือไม่ได้บังคับขนาดนั้นนะครับ เนี่ยเห็นไหม ตำแหน่งเลือกขึ้นมาเนี่ยอ่ะไอเนี่ยอย่างเมจิกเนี่ยเอา carry ไว้แล้วมันสุ่มได้
Vindicator, Herald, Gladiator.
carry มันก็เล่น carry เล่น offlane อะไรเงี้ยนะครับ
Amun Ra, spotted in the Legion top lane.
บางคนก็เล่น ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนี่ครับเนี่ยฟิน offlane นะครับได้ offlane มาแต่เล่นฟินอันนี้ก็ sup ก็ส่วนมาก ก็กลางอะไรเงี้ยก็เล่นกันตรงมันก็โอเคนะครับ ถ้าเล่นกันตรงอ่ะถ้าเล่นไม่ตรงมันก็เลือกได้ไม่เป็นไรแต่แบบมันอาจจะมี มันมีการโหวตเตะกันได้อ่ะก็คือสมมติว่า ถ้าคุณได้เป็น support อ่ะคุณกด carry มา เพื่อนในทีมมองว่าคุณเล่นไม่ตรงสายแม่งเตะคุณเนี่ยแม่งเตะได้นะเนี่ยเตะเพราะอะไรเนี่ย toxic item อะไรเงี้ยเออมันสามารถเตะได้แล้วก็ เตะก็จะแบบหลุดอ่ะนะครับไอ้ซึ่งระบบเตะเนี่ย
Glacius.
มันอาจจะแบบ
Is missing from the Legion bot jungle.
สมมุติว่าถ้ามีคนเล่นโยนแจกอะไรเงี้ย มันก็อาจจะเตะก็ดี
Pebbles killed Dr.
แต่สมมุติว่ามีการอันเนี้ยในแมตช์เนี้ยก็มีการโหวตโดนเตะ
Repulsor.
เห็นไหมเนี่ยโดนเตะไปแล้วกาดินะครับ สมมุติว่าคุณกดคนเดียว และไอทีมเนี่ยแม่งกด4แล้วคุณอาจจะเล่นไม่ถูกใจมันหรือไม่อหรือไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วอยู่ดีมันเตะคุณออกอะไรเงี้ย มันก็อาจจะแย่ไง แต่บางทีก็สมมติ ตอนนี้โอ้โหกาดีแม่งตาย11แม่งแจกที่หายเตะแม่งออกไป
Pebbles killed Amon Ra.
มันก็อาจจะได้ อันนี้ผมไม่รู้ก็คือใน Hon เก่าเนี่ย มันเคยมีระบบเตะมาก่อน แล้วมันก็ถูกเอาออกไปนะครับ แต่อันนี้ก็ยังมีระบบเตะอยู่ ไม่รู้ว่าจะถูกเอาออกไปหรือเปล่านะครับ คืออย่างที่บอก <laughs> ถ้าใช้ในด้านดีมันก็ดี ถ้าใช้ไม่ดีมันก็อาจจะไม่ดีนะครับ อันนี้ก็ยังไม่รู้นะ ผมเพิ่งเล่นไม่เกมเดียว ผมยังแบบไม่เคยแบบโดนเตะ นะครับ ไหนๆเข้าสู่ในเกมแล้ว อธิบายต่อเรื่องของ CM กับ normal ทำไมไม่มี CM ไม่มี normal นะครับ CM กับ normal มันก็ต่างกัน เรื่องของแบบตายเสียตังค์เรื่องของเลเวลคีปแล้วก็ มันจะมีตีวืดตีว่าวนะครับ ซึ่ง CM ไม่วืดไม่ว่าวเนี่ยมีอันนี้คือระบบโหวตเตะ นะครับเนี่ย ถ้าเรากดใช่ใช่ใช่ต้องการกี่เสียงไม่รู้2-3เสียงนะครับ อันนี้ตัวอย่างนะครับเนี่ยก็คือเย็ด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 หมดปุ๊บโดนเตะกลางคันเลย ก็คือตอนนี้กาดีโดนเตะออกไปแล้วนะครับ โอเค ต่อเรื่องระบบของเงินนะครับ อันนี้ไม่มี CM ไม่มี normal แต่ว่ามันไม่ได้หาเงินยากเท่ากับ normal นะฮะ และอาจจะไม่ได้รวยอู้ฟู่เหมือน CM มันอยู่กึ่งกลางอะระหว่าง CM กับ normal นะฮะ ผมว่าเรื่องเงินเนี่ยอยู่ไปทางเยื้องเยื้อง CM ด้วยซ้ำนะครับ เยื้องเยื้อง CM ประมาณ6 7 ส่วนอะ6ใน 10 7ใน 10อะไม่ได้กำกึ่งกลางอะอันนี้เนี่ยจะเห็นว่าจะมีตัวเลขอยู่นะครับ ตัวเลขด้านล่างเนี่ยคือตัวเลขที่ถ้าฮีโร่ตัวนี้ตายเนี่ย คนที่ฆ่าเนี่ยจะได้จำนวนเท่านี้นะครับอย่างสมมติโคนอสตายได้800คนที่ assist เนี่ยจะได้ครึ่งหนึ่งของเงิน kill นะครับ ก็แบ่งกันนะครับ ถ้า โคนอสตายได้800ตัวที่ assist โคนอสเนี่ยได้400ถ้ามี assist 2คนก็เอา400หาร2ครับคนละ200 200นะครับ คือจำนวนเงินเนี่ย มันบอกมาเลยว่าเท่าไหร่อ่ะเนี่ย เห็นไหม สวิปเบดตายเสีย200นะครับ เพราะว่า สวิปเบดมันแบบมันรวยง่ายๆ คือยิ่งรวยยิ่งเกิดเนี่ย
Cronus killed Glacius.
กาเซียสเสีย0 บาทไอ้0โกนะครับสวิปเบดเสีย200นะครับเดี๋ยวผมจะกอก่อนที่สวิปเบดจะตุยนะครับเนี่ยมีอยู่ 1,500 นะครับ ตายปุ๊บเหลือ 1,300 นะครับ ก็คือหายไป200ตามด้านขวานะครับ ต่อมากาเซียสมี62นะครับ มี62มี150แล้วตายปุ๊บ นะครับกาเซียสที่ขึ้นให้ดูตรงนี้เมื่อกี้นี้นะครับว่ากาเซียสไม่เสียเลยนะฮะเพราะว่าไอ้กาเซียสมันอาจจะ ไม่รวยพวกแบบเงินต่อนาทีอ่ะเดี๋ยวดูเงินต่อนาที เงินต่อนาที นี่ครับเงินต่อนาทีเห็นไหมกาเซียสมันจนๆมันก็เสียตังค์น้อยใครรวยเสียตังค์เยอะใครจนเสียตังค์น้อยเวลาตายนะครับอันนี้ผมว่าระบบนี้โอเคนะถ้าคุณแบบจนคุณตายคุณก็ไม่เสียอะไรคุณก็
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เหมือน CM แต่ถ้า คุณรวยจัดๆอย่างแบบโคนอสอย่างเงี้ย มันก็เหมือน normal ไงคุณยิ่งคุณรวยคุณตายปุ๊บคุณเสียเงินเยอะนะครับซึ่งผมว่าอันเนี้ย ผมชอบนะผมชอบตัวที่มันเกิด
You've destroyed an enemy structure.
จัดๆเวลามันโดนตายไปเนี่ยมันก็เสียตังค์เยอะไง
Pebbles killed Dr.
ตัวที่จนอยู่แล้วก็ไม่ได้จนหนักเข้าไปอีกมันก็อาจจะมี
Repulsive. You've destroyed an enemy structure.
มุม ที่พลิกหรือกลับมาได้นะครับอันนี้เรื่องของการเงินนะครับการเงินก็ประมาณนี้นะครับ การเงินก็ปกติครับมีเงินต่อนาทีมีเงินต่ออะไรข้างบนนะครับข้างบน อันนี้น่าจะเป็นเงินต่อนาทีหรือเปล่านี่ครับ700ข้างบนบวกเนี่ยคือเงินต่อนาทีข้างล่างคือเงินเมื่อศัตรูฆ่าได้จะได้เท่าไหร่นะครับอันนี้ก็คร่าวๆครับในเรื่องของระบบการเงินก็น่าจะประมาณนี้นะครับต่อมาระบบอะไรต่อนะ คล่องเดี๋ยวผมไป ในเกมน่าจะประมาณนี้แหละ
You've destroyed an enemy tower.
กด ประกาศคำต่อก่อนนะครับ ต่อไปก็ลองสร้างห้องเล่นอันนี้ทดลองครับมาเลือกฝึกฝนก็ได้แล้วกดสร้างไปแล้วก็ไป ลองฮีโร่ลองไอเทมลองอะไรอย่างนี้อันนี้ก็คือหน้าทดสอบนะครับอันนี้ก็เป็นภาษาไทยนะลองกดเอา มัวๆซั่วๆว่าไปนะครับ
Obliged.
อันนี้ก็ไวๆครับอันนี้น่าจะรู้อยู่แล้วก็คือเป็นระบบ คล่องนะครับสร้างก่อน สร้างได้ไหม สร้างแล้วครับไอคองเนี่ย10นาทีโผล่นะส่วนฟีนิกซ์15นาทีคองเนี่ยก็คือถ้าตายนะครับฆ่าก่อนปุ๊บจะได้เลือกว่าจะปล่อยไปเลนไหนนะสมมติปล่อยกลางก็กลางไป เอากลางไม่ได้อีกต้องบวกเวลาไปก่อนนะครับหมดอายุไปแล้วเอาใหม่ ปล่อยกลางปุ๊บ อ้าวทำไม ไม่ปล่อยไม่ได้วะ อ๋อมันอาจจะแบบ บั๊กเพราะว่าเป็นการสร้างห้องนะครับโอเคสร้างมาแล้วกัน นะฮะ ส่วนฟีนิกซ์นะครับฟีนิกซ์ก็ ถ้าตายนะครับจะ drop ไข่กับไอเทมนะครับซึ่งคลิปเต็มๆในเรื่องของไอเทมที่ drop เนี่ยเราทำแยกไว้แล้วนะครับเพราะว่าไอเทมที่ drop เนี่ยมันก็จะมี tier ของมันมี4 tier นะครับ ซึ่ง1 tier มี5ไอเทมนะครับเท่ากับว่ามีไอเทมที่ drop มา20อันนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ดวงนะครับว่าจะ drop ได้ไอเทมของอะไรนะครับบางไอเทมก็เหมาะกับแท้งบางไอเทมก็เหมาะกับ sup บางไอเทมก็เหมาะกับ carry อันนี้เป็นแบบรองเท้าไงนะครับเดี๋ยวผมจะเลื่อนเวลาไปสัก30นาทีแล้วลองคิวดูปั๊บ นี่ครับไอ้ไข่ก็คือตายเกิดนะครับแต่ว่าโดนตีได้อันนี้ก็จะเป็นแบบ tier 2แล้วนะครับพอเวลาผ่านไป30นาทีเห็นไหม นะครับมันก็สุ่มเอาอันนี้ต้องไปดูเดี๋ยวดูในคลิปเพราะมันยาวมากสำหรับ tier ของtier Phoenix นะครับโอเคก็ประมาณนี้ครับคอง Phoenix แล้วอะไรแล้ว รู้สึกว่า ระบบยอมแพ้เนี่ย จะไม่มีให้ยอมนะมีแต่เตะ แต่ว่าจะ con ได้ก็ต่อเมื่อทีมเราหลุดนะ ครับ
At your service.
อันนี้ระบบเนี้ยเพิ่งอัปเดตมาใหม่นะครับสมมติว่าเราเล่น5คนใช่ไหม แล้วมีคนหลุดนะแล้วยังไม่มีการ kill เกิดขึ้นภายใน5นาทีนะครับหลังจากที่คนหลุดเนี่ยยังไม่มี first blood เนี่ยเกมจะถูกรีทันทีเลยนะครับแต่ว่าถ้าเล่นไปปุ๊บมีคนหลุดแล้วมีการ kill เกิดขึ้นเนี่ย
Watch and learn.
ฝั่งที่ หลุดนะครับมีสิทธิ์ขอยอมแพ้ได้นะครับแต่ปกติน่าจะแบบไม่มีให้ยอมนะอันนี้ เห็นเขาว่าไม่มีให้ยอมนะครับโอเค
No smoke without fire.
ต่อมาก็เรื่องการตั้งค่าละมาต่อที่ตั้งค่าอวตาร ก่อน
Let's get to it.
นี่อวตารครับดูได้ที่ด้านซ้ายมือนะครับเราเล่น Pyro ก็จะเลือกอวตารได้แค่ Pyro แต่ว่าผมยังไม่มีนะครับคืออวตารเนี่ยมา
The fire guides me.
เปลี่ยนได้ในเกมแต่ว่าไม่แน่ใจว่าเข้ามาเปลี่ยนได้เนี่ย
In Saul's name, I burn.
2 หรือ 3 นาทีแบบ ห้ามเกินอ่ะ อันนี้เป็น announcer นะครับผมสามารถเช่าได้โดยใช้คูปองอันเนี้ยตั๋ว
No smoke without fire.
ผมมีอยู่เนี่ ยสมมติผมเช่าผมก็เช่าอย่างเงี้ย ใช้อันล่างนะครับแล้วก็เช่าแล้วก็ใช้ ใช้นี่ เลื่อนมาใช้แค่นี้แหละนะครับแล้วก็มี
Obliged.
kill feed อะไรมี kill score มีนกอันนี้ผมก็ใช้นี่หมูเด้งหมูเด้งอ่ะลองซื้อหมูเด้งมา
Blaze a trail.
กดมา ส่ง
No smoke without
I'm on my way.
นะครับหมูเด้งเอ้ยยังไม่เปลี่ยนเหรอ
fire.
Heading back.
เปลี่ยนเอาก็เปลี่ยนแล้วอ่ะอ๋อสงสัย เปลี่ยนช้านะครับ
Ashes to ashes.
Back at base.
สงสัยเปลี่ยนช้าเกินเวลาแล้วมัน30นาทีแล้วก็เดี๋ยวผมลอง ออกเข้าใหม่แล้วก็เปลี่ยนให้ดูก็ได้ไม่เป็นไรแป๊บนึงใจเย็น มา ไม่แน่ใจว่า2 หรือ 3 นาทีอ่ะคือเข้ามาปุ๊บก่อนคลิปเดินเนี่ยอ่ะ
Packing heat.
อันนี้เปลี่ยนนะเปลี่ยนหมูเด้งครับหมูเด้งแล้วก็ซื้อไอเทม
Blaze a trail.
กดส่ง
Almost there.
นี่ครับเห็นไหมเป็นหมูเด้งมาแล้วนะครับก็กดเปลี่ยน ที่
Heading back.
ด้านซ้ายนะครับอันนี้เช่านกเช่าอะไรก็ได้นะ
Back at base.
ก็สกุลเงินเนี่ยมีตั๋วเนี้ยได้จากการสุ่มไอ้นี่ไง สุ่มปิงโกะนะครับตั๋วสีม่วงที่ผมมีเนี่ยส่วนในหน่วยสีเขียวเนี่ยมันเป็นหน่วยเติม ตอนนี้ถ้าเติมก็เติมซื้อได้เลยนะครับ เติมซื้อได้เลยซื้อพวกนกพวกอะไรนะครับอันนี้อีกาก็น่าจะมีแบบ
The fire guides me.
รูปแบบของอีกาที่ไว้วอร์ดบนต้นไม้นะครับวอร์ดแน่นอนวอร์ดมี teleport ก็มี
No smoke without fire.
แต่ ยังไม่เข้ามาขาย ก็เปลี่ยนในที่ตรงนี้นะครับนะ
Obliged.
มาดูการตั้งค่าที่ควรรู้นะครับตั้งค่าก็กดที่ บนซ้ายครับนี่ตัวเลือกนะครับเราเข้ามาทดลองในเกมก็ได้แล้วลองกดดูก็ได้หรือตั้งค่าหน้าเกมก็ได้นะครับอันดับแรกที่คนถามเยอะสุดก็คือนกส่งของกดอะไรนะครับนกส่งของเนี่ยเลื่อนมาปึ๊บ เลื่อนมาครับอาจจะอยู่ที่ ดูทีละอย่างก็ได้ ไอการไล่ของอะไรเงี้ยยังไม่ตั้งค่าอะไรมากนะครับ เลื่อนมาก่อนแป๊บหนึ่งผมหาแป๊บ การควบคุมเกมอะไรยังไม่ใช้ อันนี้การควบคุมเกม ก็ยังไม่ได้มีอะไรต้องใช้นะควบคุมเกมนะฮะ ยังไม่ต้องตั้งอะไรนะครับอันนี้คำสั่งยกเลิกและรออันนี้ผมก็เล่นนะ มันจะมีปกติเนี่ยยกเลิกและรอจะเป็นปุ่ม H คำสั่งหยุดจะเป็น S ยกเลิกและรอเนี่ยเวลาลาดคีปไงเรากดยกเลิกและรอเราก็ไม่ต้อง
The fire guides me.
ก ดเดินไปเดินมานะครับก็กดหยุดแล้วมันจะไม่ตีให้เลยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่นะครับหรือชินแบบเก่าก็ได้นะครับ อันนี้ก็ล็อกกล้องอะไรว่าไปนะครับ เดี๋ยวหาก่อนอันนี้กึ่งกลางกึ่งกลางผมก็ตั้ง space bar กึ่งกลางหมายถึงสมมุติว่าผมไปดูข้างบน ปุ๊บ ผมอยากดูตัวละครตัวเองผมก็กด space bar ทีนึงมันก็จะกลับมากึ่งกลางนะครับนะ เนี่ยแล้วก็กลับมากด space bar กึ่งกลางเนาะ โอเค แล้วก็ต่อ นกส่งของเดี๋ยวแป๊บนึง
At your service.
เอามาเจอแล้ว <laughs> นี่นกส่งของโอ้โหหาอย่างนานนะครับเลื่อนมาประมาณตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ดู cursor นะครับ มันจะเขียนว่าเปิดการ เปิดใช้งานที่เก็บ courier นะครับนี่ก็คือตั้งเป็นปุ่มอะไรก็ได้นี่ผมตั้งเป็นปุ่ม F นะครับ เวลาให้นกส่งของนะครับกด F
Ashes to ashes.
นี่ครับก็นกก็จะมาส่งนะครับที่เหลือก็ลองไปตั้งดูก็ได้มันเป็นภาษาไทยอ่ะคุณเข้ามาที่หน้าทดลองแล้วก็ลองปรับแต่งดูนะครับ อย่างเช่นอะไรอ่ะตอนตายที่มันจะขึ้นไอ้สกอร์อันนี้มาว่าเป็นอะไรตายนะครับ ฆ่าตัวตายได้ไหม
In Saul's name I burn.
แป๊บนึงครับคิวปั๊บ อ้าวไม่ขึ้น <laughs> นี่ครับก็ลองมาเปิดดูลองติ๊กดูทีละอันก็ได้ นะครับเนี่ยตั้งค่าอะไรดูก็ลองค่อยๆหาดู
Watch and learn.
กราฟิกตั้งค่านี่แชทกองคำหยาบตั้งค่าผมก็ไม่ได้ตั้งอะไรมากครับตั้งแค่นกส่งของแล้วก็ ปรับตรง spacebar นะครับแค่นี้แหละที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ลองมา
No smoke without fire.
ห้อง ทดลองนะครับ โอเคก็ตอนนี้ก็จะน่าจะมีแบบประมาณนี้แหละที่รู้นะครับแล้วก็รออัปเดตอื่นๆนะครับร้านค้า ระบบอะไรต่างๆนะฮะโอเคก็ไปละ